สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะสอนวิธีการทำ Reels ใน Instagram นะครับด้วยแอป KineMaster Reels เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ทาง Instagram เขาปล่อยออกมาได้ประมาณเร็วๆเนี่ยไม่นานมานี้เลยประมาณเดือนกว่าๆ Reels เนี่ยจริงๆมันจะคล้ายๆกับ TikTok เลยนะทุกคนแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ระยะเวลาของ Reels เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15-30 วิเท่านั้นนะครับในขณะที่ TikTok อ่ะก็ได้ประมาณนาทีกว่าๆเลยอะไรอย่างนี้ซึ่งทำไมก้านถึงต้องมาสอนตัดต่อลง Reels จริงๆแล้วเราสามารถตัดต่อใน IG ได้เลยนะแต่ว่าฟังก์ชันตัดต่อใน IG อะครับยังไม่มากพอที่จะทำให้คลิปมันน่าสนใจขนาดนั้นก้านก็เลยแนะนำว่าให้ตัดต่อแยกดีกว่าแล้วค่อยเอามาลงใน IG อีกทีนึงเนาะสำหรับแอปที่ก้านจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือแอป KineMaster ครับที่ก้านจะมาแนะนำแอปเนี้ยเพราะว่าตอนนี้เขามีการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ค่อนข้างเยอะเลยเหมาะกับการที่จะเอามาทำ Reels ลง IG มากๆก้านก็เลยจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคลิปที่ก้านตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ก้านตัดโดยแอป KineMaster ครับโดยใช้ฟีเจอร์ใหม่ของเขาทั้งหมดเลยเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าฟีเจอร์ใหม่ๆของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างก่อนอื่นก้านก็จะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ของเขาอันดับแรกเลยนะครับก็คือหน้าจอหลักรูปแบบใหม่ของเขาครับอันเนี้ยคือเขาเปลี่ยนใหม่แล้วสวยมากแล้วก็คือใช้งานง่ายมากๆทุกคนดูดิสามารถกดสร้างโปรเจกต์ได้ตั้งแต่หน้าแรกเลยตรงเนี้ย create new ตรงเนี้ยซึ่งเห็นไหมว่าก้านมีโปรเจกต์ที่ก้านสร้างไว้แล้วด้วยอันนี้สำหรับสิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับหลังจากที่เราเข้าแอปมาแล้วเนาะก็คือการสร้างโปรเจกต์ก็กดไปที่ create new แล้วเขาก็จะมีขนาดจอให้เลือกขนาดจอที่เราจะทำ Reels เนี่ยจะเท่ากับตัว TikTok เลยเนาะก็คือ9:16ครับเราก็เลือกไปเลยส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นค่ามาตรฐานที่เขาตั้งไว้เราก็กด next ไปได้เลย
ต่อมาเราก็จะทำการเอาไฟล์วิดีโอที่เราต้องการเข้ามานะครับ โดยที่กดปุ่ม Media แล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนาะ เห็นคำว่า all ไหม อันนี้ก็จะเป็นในอัลบั้มวิดีโอของเรา ก็จะเป็นวิดีโอทั้งหมดของเรานะครับ เราก็สามารถเลือกมาได้เลยว่าจะเอาอะไรบ้าง อย่างของก้านก็จะเป็นอันนี้ นี้ อันนี้ อันนี้ นี่ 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 แล้วก็กดติ๊กถูกด้านขวาบนนะครับ ปึ๊บ นี่วิดีโอทั้งหมดก็จะอยู่บนไทม์ไลน์ของเราแล้ว
ในหน้าแรกอ่ะเราจะเห็นถึง2ฟีเจอร์ด้วยกันนะฟีเจอร์แรกก็คือหน้าจอหลักรูปแบบใหม่ใช่ปะส่วนอีกฟีเจอร์หนึ่งจะเป็นการนำเข้าแล้วก็ส่งออกโปรเจกต์ทุกคนฟีเจอร์เนี้ยจะเป็นฟีเจอร์ที่มันสะดวกในการใช้งานมากๆสามารถทำให้เราอ่ะนำโปรเจกต์ที่เราตัดในโทรศัพท์เครื่องเนี้ยไปตัดในเครื่องเครื่องอื่นได้จะเป็น iPad หรือว่า iPhone อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับก้านถือว่ามันสะดวกมากๆเลยนะเดี๋ยวก้านจะสาธิตวิธีการทำให้ดูนะเห็นโปรเจกต์ของก้านในหน้าแรกไหมโปรเจกต์เนี้ยเราสามารถกดเข้าไปได้จะเห็นคำว่า export project ใช่ไหมทุกคนก็กดเข้าไปครับปึ๊บเนี่ยทุกคนมันก็จะขึ้นคำเตือนว่าอันนี้จะเป็นโปรเจกต์ของ Kine นะสามารถนำไฟล์โปรเจกต์อันเนี้ยสามารถ import ไปเปิดในเครื่องอื่นได้แล้วก็เอาไป edit ต่อได้อะไรอย่างนี้เนาะเราก็กดโอเคไปเลยครับ ปึ๊บทีนี้เราก็รอนี่ export ระยะเวลาในการรอตอนเนี้ยมันจะขึ้นอยู่กับไฟล์วิดีโอในโปรเจกต์ของเราแนะนำว่าถ้าสมมติว่าเราจะ export ทีอ่ะให้เรานำไฟล์ footage ทั้งหมดของเราอะลงไปในโปรเจกต์ให้หมดก่อนที่เราจะ export ไปทำเครื่องอื่นไม่งั้นถ้าสมมติว่าเราลงไม่หมดใช่ไหมเราก็ต้องมาคอยหาไฟล์นู้นไฟล์นี้จากเครื่องอื่นอะไรอย่างนี้อยู่ดีก็แนะนำว่าให้ รวมให้หมดไปในโปรเจกต์เดียวไปเลยแล้วค่อยส่งไปทีเดียวเนาะก็หน้านี้ครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาไฟล์โปรเจกต์เราอะเซฟไว้ในไหน อย่างอันเนี้ยการเลือกเซฟไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า KineMaster เลยนะ ก็กดเซฟมุมขวาบนเห็นไหมกดเข้าไปปุ๊บนี่อันนี้ก้านเคยเซฟไว้แล้วมันจะขึ้นอันนี้ก้านก็กด replace ก็คือทับไปเลยทับของเก่าไปเลยปุ๊บมันก็จะเซฟเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันจะไม่มีหน้าอะไรขึ้นมาเนาะก็จะเซฟแบบเงียบๆอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเดี๋ยวก้านจะทำให้ดูวิธีการเอาโปรเจกต์ออกมาใช้ ซึ่งเดี๋ยวก้านจะลบโปรเจกต์นี้ให้ดูก่อนกดคลิกค้างไปที่โปรเจกต์เราถ้าจะลบ คลิกเข้าไปปึ๊บนี่แล้วก็กด delete อันล่างสุดแล้วก็ delete ไปเลย เพราะว่าเรามีโปรเจกต์ของเราอยู่แล้วไม่ต้องกลัวแต่การขอแทรกนิดนึงอธิบายตรงนี้ก็คือขนาดของโปรเจกต์เราอะครับจะขึ้นอยู่กับไฟล์วิดีโอทั้งหมดที่อยู่ในโปรเจกต์เรานะ ยิ่งไฟล์วิดีโอเราเยอะเท่าไหร่ขนาดก็จะยิ่งใหญ่เท่านั้นนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับสามารถทำได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็จะมาทำให้ดูใน iOS ก่อนเนาะเพราะว่าก้านใช้ iPhone สำหรับใน iOS นะครับก็จะหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าไฟล์อันนี้อันบนซ้ายของก้านกดเข้าไปปุ๊บไฟล์เนี้ยมันจะเป็นไฟล์ที่อยู่ในเครื่องของเราเนาะเราก็สามารถค้นหาได้เลยว่าเรามีไฟล์ไหนบ้างเนี่ยเห็นไหมทุกคนไฟล์ด้านซ้ายเนี่ยที่เป็นเลข 25640511.kine อันนี้คือไฟล์โปรเจกต์ที่ก้านเซฟไว้เมื่อกี้นะครับถ้าสมมติว่าเราอยากจะส่งไฟล์เนี้ยเข้าไปที่เครื่องอื่นอ่ะเราสามารถกดที่มุมบนขวาที่เป็นรูปจุด3จุดได้นะกดเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็เลือก select อันแรกแล้วเราก็เลือกไฟล์นี้เลยให้เป็นติ๊กถูกเสร็จแล้วเราก็มากดล่างซ้ายที่เป็นรูปแชร์ส่งออก เสร็จแล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะแชร์ไฟล์เนี้ยไว้ในไหน มีทั้ง Google Drive Line Gmail Mail AirDrop ได้หมดเลย ก็คือเราก็ส่งไฟล์ผ่านตรงนี้แหละทุกคน อ่ะสมมุติอันเนี้ยก้านส่งไฟล์มาแล้วนะ ก็จะเป็นไฟล์นี้ใช่ไหม ถ้าเราจะเปิดไฟล์เราก็แค่คลิกเข้าไปที่ไฟล์นี้เลยทุกคนเนี่ย กดเข้าไปปุ๊บ พอเรากดที่ไฟล์โปรเจกต์เมื่อสักครู่นะครับ มันก็จะเข้ามาที่แอป Kine โดยอัตโนมัติเลย แล้วก็ทำการรอการ Import ไฟล์แป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้าตัดต่อได้เลยครับ เนี่ยเห็นไหมไฟล์วิดีโอทุกอย่างจะอยู่ครบหมดเลยครับ ทีนี้เราก็สามารถตัดต่อไฟล์จากเครื่องอื่นๆได้เลยนะครับ ก็คือส่งไฟล์เนี้ยเข้าไปที่เครื่องนู้นเครื่องนี้แล้วเราก็ทำการตัดได้เลย คือสะดวกมากๆ พอเราเข้ามาที่หน้าไทม์ไลน์การตัดต่อแล้วนะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เข้ามาใหม่แล้วก็แนะนำก็คือฟีเจอร์การเปลี่ยนไฟล์ media บนไทม์ไลน์นะครับ การเปลี่ยนไฟล์ media บนไทม์ไลน์เนี้ยเราสามารถสับเปลี่ยนไฟล์วิดีโอของเราได้เลยนะครับ จากไทม์ไลน์ของเรากับไฟล์วิดีโอที่เรากำลังจะเอามาใส่ใหม่ คือแต่ก่อนมันไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะทุกคน อันนี้คือสะดวกมาก คือถ้าสมมติว่าเราเอาไฟล์เข้ามาผิดแล้วเราอยากจะเอาไฟล์ใหม่เข้ามา ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะเราต้องกดที่เส้นไทม์ไลน์ลบไฟล์นี้แล้วเราก็ต้องไปเลือกไฟล์ใหม่ใช่ไหม แต่อันนี้คือเราคลิกเลือกที่เส้นไทม์ไลน์อันนี้ที่เราไม่ต้องการเลย แล้วเราเลือกไฟล์วิดีโอของเรากดเข้าไปปุ๊บมันจะมาสลับกันทันทีเลยทุกคน คือมันสะดวกและรวดเร็วมากๆสำหรับการตัดต่อ เวลาเราแบบเอาไฟล์เข้ามาผิดอะไรเงี้ยเราก็แค่กดสลับเข้ามาใหม่ คือง่ายมากๆ ต่อมาเราก็ทำการตัดคำที่เราไม่ชอบหรือว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ ก็จะเหลือความยาวประมาณนี้เลยครับ จากนั้นเราก็มาทำการใส่พวกเอฟเฟกต์ต่างๆ ใส่พวกลูกเล่นให้มันดูแบบมีอะไรมากขึ้นเนาะ
ต่อมาก็จะมาแนะนำเครื่องมือแต่ละตัวที่เอาไว้ใช้งานกันนะครับ พวก preset หรือว่า effect sound ต่างๆเราสามารถไปโหลดได้ที่ shop เลยนะครับ ซึ่ง shop ก็จะเข้าไปที่ตรงนี้เนาะ เรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีพวก preset ต่างๆ ให้ดูเยอะมาก ทางซ้ายก็จะเป็นหมวดหมู่เนาะ มีพวกเอฟเฟกต์มีพวก transition สติกเกอร์ music อะไรเงี้ย อันนี้ทุกคนก็สามารถไปเลือกดูได้เลยเนาะ ทั้งหมดที่เห็นเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ฟรีหมดเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเป็นพรีเมียมกันใช่ไหม ก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่มันเสียตังค์มีมากกว่านี้อีกเยอะมากเลย ก็ไปเลือกดูกันได้เนาะ ต่อมามาดูกันที่ REC ตรงนี้นะครับทุกคน เราสามารถกดเข้าไปเพื่อที่จะอัดเสียงของเราใส่เข้าไปในวิดีโอแบบเรียลไทม์ได้เลย ต่อมาก็จะเป็นคำว่า Audio นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปปุ๊บ เราจะสามารถเลือก Audio จากทั้งในเครื่องเรา หรือว่าจาก shop ที่เราโหลดเอาไว้แล้วได้นะ ก็มันจะอยู่ในหน้านี้แหละ Music ตรงนี้ เราสามารถเลือกได้เลย เลือกหมวดหมู่ได้เลย ต่อมาก็จะเป็นฝั่งของ Layer บ้างครับ กดเข้าไปก็จะมีคำว่า Media Effect Text Sticker Handwriting มาเริ่มที่อันแรกครับ ก็จะเป็นคำว่า Media เราสามารถเอาไฟล์รูปภาพนิ่ง หรือว่าวิดีโอเข้ามาได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ ต่อมาจะเป็นคำว่า Effect กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีเอฟเฟกต่างๆ ที่เราโหลดจาก shop มาแล้วเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยปกติแล้วจะเป็นเอฟเฟก2อันที่เขามีติดเครื่องอยู่แล้ว ทุกคนก็จะมีอันนี้ ก็ใครอยากมีเอฟเฟกอื่นๆ ก็สามารถไปโหลดกันได้ ต่อมาก็จะเป็นคำว่า Text อันนี้ทุกคนก็สามารถพิมพ์อะไรก็ได้ แล้วก็นี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาเป็นเทคขึ้นมาเลย แล้วก็สามารถเลื่อนวางได้ประมาณนี้ เปลี่ยนฟอนต์ได้นี่ กดเข้าไปที่ System แล้วก็เลือกฟอนต์ได้เลย กดติ๊กถูกปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนฟอนต์ มีให้กดตัดช่วงเวลาได้ด้วย แล้วก็ Color เปลี่ยนสี In Animation ก็เป็น Animation ของ Text ว่าแบบอยากให้มัน fade เข้ามาป๊อปขึ้นมาอะไรอย่างนี้ก็สามารถไปเลือกดูได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นคำว่า Sticker ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกสติกเกอร์ที่การได้โหลดเอาไว้แล้วเนาะ ทุกคนก็สามารถไปโหลดได้ที่ shop เหมือนเดิม เดี๋ยวการจะลองเลือกให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกัน เป็นอันนี้เป็นรูปดาว มันก็จะมาเป็นประมาณนี้แหละ แล้วก็มีพวกเอฟเฟกให้เล่นเหมือนกับเทคเมื่อกี้เลย ก็เป็น in animation out animation อะไรเงี้ย alpha setting trim มีเหมือนกันเลย แล้วก็สามารถไปเลือกดูได้เนาะ ปรับความใหญ่ความเล็กได้ ก็ประมาณนี้ครับ
แต่ว่าฟีเจอร์ใหม่ที่ก้านจะมาแนะนำในวันนี้เป็นฟีเจอร์ที่เขาเพิ่งอัปเดตมาใหม่ๆ ก็คือเป็นการเคลื่อนไหวเข้าออก 4 แบบนะครับ ก็คือเข้าไปที่ Layer ปุ๊บ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ Handwriting คือ Handwriting เนี่ยเราสามารถวาดหรือว่าเขียนคำอะไรลงไปเลยก็ได้นะ อันนี้คือดีมากๆ สะดวกมากเนี่ยพอเราเขียนเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็กดติ๊กถูก จากนั้นมันจะมีคำว่า in animation กับ out animation อันเนี้ยมันก็จะคล้ายๆกับ transition แต่ว่ามันก็จะไม่เชิงนั้น มันจะเป็นเหมือนกับลูกเล่นของเฉพาะตัวเส้นที่เราขีดไปเมื่อกี้ ถ้าสมมติใครงงเดี๋ยวเราลองมากดตรงคำว่า in animation เนาะ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เลือก fade pop slide สำหรับฟีเจอร์ที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่ 4 แบบนะครับ ก็จะอยู่ใน in animation 2 แบบ นั่นก็คือ draw by stroke กับ draw by order ตรงนี้เลยก็เลื่อนให้ดู draw by stroke เนี่ย สมมุติว่าเราเขียนเป็นชื่อเราใช่ไหมมี KARN เนี่ย 4 ตัว ไอตัว KARN เนี่ยมันจะวาดพร้อมกัน 4 เส้นลงมาจนสุดพร้อมกัน แต่ถ้าสมมุติว่ากดคำว่า draw by order มันจะค่อยๆ วาดไปเรียงตามไทม์ไลน์ของมัน แล้วก็อีก 2 ตัวก็คือตรง out animation นะครับ ก็จะมีคำว่า erase by stroke กับ erase in order อันนี้ก็คือเหมือนกับเมื่อกี้เลย แต่อันนี้เป็นการลบ เมื่อกี้เป็น draw เนาะวาด แต่ว่าอันนี้ erase ก็คือลบครับ แล้วหลังจากนี้เราก็ใส่เอฟเฟกต์ตามที่เราต้องการได้เลยเนาะ ก็มีให้เลือกเยอะมาก การก็เดี๋ยวขอตัวเวลาไปใส่แป๊บหนึ่ง ครับหลังจากที่เราใส่พวกเทคพวกเอฟเฟกอะไรไปหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการ Export ได้เลย ก็คือทางขวาบนเนาะปุ่มที่เป็นรูปเครื่องหมายขึ้นอ่ะกดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาความชัดระดับไหน 1080 4K 2K 720 อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็แนะนำว่าควรเลือกให้เท่ากับไฟล์ footage ของเราเนาะไฟล์ footage ที่การถ่ายมาก็ประมาณ 1080 แล้วก็ 50 เฟรมนะครับ แล้วก็ส่วน Quality เนี่ยก็ดึงไปขวาสุดได้เลย ให้มันชัดสุดได้เลย แล้วก็กด Export ได้เลยครับ พอเราได้ไฟล์วิดีโอแล้วนะครับ ต่อมาเราจะทำการลงมาใน Reel ของ IG เลยนะครับ ทีนี้เราก็เข้ามาที่แอป IG นะครับ คือวิธีการโพสต์ Reel อ่ะโพสต์ได้ 3 ช่องทางหลักๆเลยนะใน IG ก็คือทางด้านบนเห็นไหมรูปบวกกดเข้าไปปุ๊บ ทีนี้สังเกตด้านล่างจะเห็นคำว่า Post Story Reel เนี่ยตรง Reel เนี่ยก็จะเป็น 1 ทางแล้ว ต่อไปอีกทางหนึ่งก็คือมาที่หน้าแรกเนาะ แล้วก็ปัดไปทางขวาปุ๊บก็จะเหมือนกับการถ่าย story ปกติ แต่ว่าเราก็เลื่อนด้านล่างสุดเนี่ยแหละ Post Story Reel ก็จะอยู่ตรงนี้ได้เหมือนกัน หรืออีกทางหนึ่งก็คือลูกศรกดปุ่ม Play ด้านล่างสุดนะครับ ตรงกลางกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมาหน้า Reel ของคนอื่นๆที่ขึ้นมาเนาะแต่ว่าเราจะไปกดทางขวาบนที่เป็นรูปกล้องถ่ายรูปเนาะกดเข้าไปเดี๋ยวกันก็จะมาสาธิตวิธีการลงให้ดูนะ ข้างบนเนาะกดไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ กดไปปุ๊บเสร็จแล้วเราก็มองด้านล่างเนาะเลือกหาคำว่า Reels จากนั้นเราก็กดเลือกวิดีโอที่เราทำการตัดไว้แล้ว คือตรงนี้เราสามารถตัดใน IG ได้เลย โดยการเลือก footage ต่างๆ จากตรงนี้แหละ ก็สามารถกดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เลื่อนเส้นไทม์ไลน์ด้านล่างได้ว่า เอ้ย เราจะเอาประมาณนี้ แล้วก็กด add เข้าไป เราทำอย่างนี้ได้กับหลายๆ footage ของเรา แบบโยนเข้าไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย เรา add ไปปุ๊บ มันก็จะเหมือนกับการตัด cut ชนไปแล้วนั่นแหละ ซึ่งเราค่อยไปใส่เอฟเฟกต์อีกที แต่ว่าอันนี้การตัดมาจาก KineMaster เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะเลือกไฟล์ไฟล์เดียวเลย ก็คือไฟล์ที่เราตัดเสร็จแล้ว ก็กดเลือกไปปุ๊บ แล้วก็กด add ด้านบนขวานะครับ กดเข้าไป ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นแถบให้ใส่เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ อันแรกก็จะเป็น Audio สามารถใส่เพลงได้ search เพลงได้ อันนี้ก็เลือกเพลงที่เราต้องการได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็น speed ความเร็ว อันนี้ก็จะสูงสุดที่คูณ 5 นะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ กดลูกศรไปทางขวามือครับ กดถัดไปปุ๊บ หน้านี้ก็จะเหมือนกับหน้า IG Story ของเราเลยนะครับ เวลาลง อันแรกก็จะเป็น save ปรับระดับเสียงต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่พิเศษของเขาก็คือฟีเจอร์ที่เราสามารถอัดเสียงพูดเข้าไปในนี้ได้เลย ใส่สติกเกอร์ แล้วก็ต่อไปก็คือวาดเส้นตรงนี้ได้ ก็คือเหมือนกับ IG Story เลยนะ อันต่อไปก็เป็น text เราสามารถเลือก text เลือกช่วงเวลาของ text ได้ว่าจะให้ขึ้นมาตอนไหนหมดตอนไหน โอเค พอเราเลือกตรงนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็กด Share to ได้เลยครับ หลังจากกด Share to นะครับ ก็มาหน้านี้นะครับ ที่แรกก็จะเป็น Write a caption อันนี้ก็คือเขียนแคปชั่นปกติเนาะ แล้วก็สามารถเลือกภาพปกได้ แตะไปที่ภาพ cover ตรงนี้คำว่า cover แล้วก็เลือกช่วงภาพปกได้ หรือเราจะเลือกภาพจากคลังรูปภาพของเราในโทรศัพท์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาก็จะมีคำว่า also share to feed อันนี้ก็จะสามารถแชร์ to feed ของเราได้เป็นโพสต์ของเรา หรือว่าจะไม่แชร์ก็ได้ก็กดปิดไป ต่อมาก็จะเป็น tag people อันนี้ก็สามารถแท็กคนในคลิปนี้ได้นะครับ มันก็จะฝังไปในคลิปเลย ถ้าสมมติว่าเราแชร์ลงฟีดใช่ป่ะ มันก็จะมีให้เลือก crop profile image เนี่ย เราก็สามารถ crop ได้ crop เป็นภาพปกที่เอาไว้ลงฟีดได้เหมือนกันนะครับ โอเค พอเราเลือกทุกอย่างเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเราก็กดแชร์ได้เลยครับ มันก็จะไปอยู่ที่หน้าฟีดเราเลยสำหรับใครที่เคยใช้แอป KineMaster มาก่อนนะครับ ปุ่มช่วยเหลือทางอีเมลอ่ะเขาย้ายไปท้ายบทความแล้วก็สามารถเข้าไปถามกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ดูมาจนถึงตอนนี้ครับ ใครที่มีคำถามสงสัยอะไรก็ถามมาใน DM IG กันได้หรือว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ก็ได้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย